คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ เป็นการเจอกันระหว่างขุนณรงค์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมฝ่ายแดงครับ กับประสาทชัยศิษย์จอมยุทธฝ่ายน้ำเงิน พิกัดน้ำหนัก 107 ปอนด์
อ้าวประสาทชัยยังเน้นหนักที่อ้าวแข้งสักหมัดมาบวกใกล้ๆตั้งไว้มีขวางฟันไปแม่แต่ว่าเลือดยังไม่มาแทงแล้วก็ใกล้ๆแม่ออกอ้าวซ้ายครับแม่เตะไปที่ท่อนแขนแหละครับ
โอ้โห
โอ้โห นี่ครับมาหน้าตาน่ารัก หน้าตาหล่อเหลาแต่ว่าดุเหลือเกิน ขุนณรงค์โอ้โห นี่ครับเสียบคืนไป ประสาทชัย โอ้โห เดี๋ยวต้อง
โอ้ย หล่นเลยครับแม่เหมือนจะโดนเข่าครับแต่ว่ากรรมการนับแล้วครับ ขุนณรงค์
โอ้โหนี่แหละครับมาเจอยัดไส้เข้าไปครับกรรมการนับ8ครับเหลืออีก25วิครับอ้าวฟื้นไม่ฟื้นพยายามจะเดินรุกไล่เอาคืน
สอง
ว่าเนี่ยโดนยัด <laughs> ยัดเน้นๆเลยครับของประสาทชัยครับ
เสียบเข้าไป เอาละครับปลายยกพยายามจะเน้นพยายามจะเร่งครับทางด้านของประสาทชัยครับกระทุ้งขยี้ขยมเข่าเข้าไปแต่ว่ายังทนได้อยู่ครับทางด้านของขุนณรงค์ยังไม่ยอมพยายามหาจังหวะบวกหมัดบวกศอกครับ
โอ้โห นี่ครับมาคู่แรกทำท่าจะพลิกอีกแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องดูครับ มีเวลาอีก2ยก
เข้าไม่ติดนะครับเอาหมัดมาครับ กว่าจะเดินถึงตัวนี้โดนไปก่อนอ้าว
โอ้โหโอ้โหเอาได้ลุ้น
วัดดวงด้วยอาวุธหนักแล้วครับว่าจังหวะที่ต่อยหมัดนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับขุนณรงค์แต่ว่าจะต้องต่อเนื่องครับ หาตัวเจอไหมประสาทชัยก็เนี่ยครับถอยถีบไว้แม่ดูช้าลงไปแล้วช้าแบบนี้จังหวะเอาติดมุมครับติดมุมโอ้ย
โอ้ย โดนบวกหล่นอีกแล้วครับกรรมการพิชาโบกมือยุติเกมเลยครับ จบยก4ครับ ทางด้านของประสาทชัยศิษย์จอมยุทธครับสับศอกเอาชนะน็อกทางด้านของขุนณรงค์ไกรศิระภพบ็อกซิ่งยิมไปแบบเบสเซเด็ดขาดครับในยกที่4ด้วยเวลา2 นาที 5 วินาทีครับ
นี่ครับโฉมหน้าผู้ชนะครับ หล่อเลยครับ เจ้าประสาทชัยศิษย์จอมยุทธเอาดูภาพช้าครับ มาเดินทำได้ดีๆ แต่ว่าโดนบวกครับ โอ้โห นี่ครับ โดนเต็มจริงๆครับ โอ้โห นี่ครับ ว่าต้องยอมรับเลยครับฝ่ายน้ำเงินประสาทชัยศิษย์จอมยุทธนี่มาแค่จ้องรอบวกอยู่แล้วครับ